สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาย่างหาเลาะเล่นนะครับ มื้อนี้หยุดงาน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง 6 โมงแล้วครับ มาชมบรรยากาศข้างนอกกัน อยู่ในโรงงานเลย นี่ครับ โอ้ เวลาเด็กน้อยเล่นสวนสนุกอยู่ว่ะ นี่เป็นหม่องออกกำลังกายครับ สวนสนุกพุ้น อยู่ประเทศอิสราเอล มากันสี่คนมื้อนี้ เออ มืดแล้วดิ
อันนี้โดนระเบิดสะเทือนหรือว่ามัน
มื้อนี้มาย่างเล่นครับ หยุดงานมาย่างเล่น ชมวิว
เนี่ยนะครับ ฝากด้วยครับ ออกมาพี่น้อง
มื้อนี้มาย่างเล่น มาสูดอากาศข้างนอกโรงงาน เข้ามาในเมืองครับผม
เขาคือว่าคนในมื้อนี้เก็บ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เก็บกระเป๋าไปภาคเหนือแล้ว เยรูซาเล็ม เขาเจ้าว่า บอกกันแรงๆ นะ บอกไป 2 อาทิตย์ครับ
เราจะเดินไปสุดหรือว่าจะออกซอยนี้
สวนสนุก
ซอยนี้เนาะ
ตอนนี้อิสราเอลก็หนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มอากาศลมเย็นๆ แล้ว
มีหนีมีหยังวะ พ่อเก็บอยู่ กินมาเที่ยวนะ โอ้ เดี๋ยวของกินมาเที่ยว
ออกนี่ก็ได้หรอก
เอานี่เอา
โอ้
เดี๋ยวกำลัง
אתה לא רוצה לבוא לאמא?
เฮ็ดเสียที่เร็วอีก
เท่นะ
สวัสดี
ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ในอิสราเอลครับบ่มีรถแล่นเลยนะครับวันหยุดเขา รถหยุดวิ่ง มีแต่คนย่างออกมาเล่น โอ้งามเถอะมื้อนี้แหม บรรยากาศ แปลกนะวันหยุดรถก็บ่ให้แล่นร้านค้าก็บ่ให้เปิดเด้ครับพี่น้อง
ถ้าเป็นไฟสีชมพูนี่เข้าเลยเนี่ยเสียน้ำแน่นอน
มีแล่นคันหนึ่งว่ะ
แล่นออกกำลังกายไหม
แม่น
รถถนนโล่ง
ข้ามมาข้ามมาตอนนี้มันก็ยังบ่ข้ามเลยนะ
มันหยุดสองมื้อยังกันตั้งแต่เขามาเรียนอายุครับว่าคันมือเฮ็ดงานเรียนบ่ไหว
5 โมงเย็น
แต่ว่าคันมือเฮ็ดงานเรียนบ่ไหวหรอกเบรกมา
วันทำงานก็เดินไปเที่ยวชอบไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันน่าจะเล่นอยู่อากาศมันเหมือนร้อนเนาะ มีช่วงก่อน5 โมงเดี๋ยวเที่ยง
หิวหรือเปล่าหิวจะกินก้อนครับ ถ้าเรากินก้อนกระทาครับไปเฮ็ด ความ
พุละ5 ทุ่มแล้วบ่
โอเคโอเค
เห็นไหมหมูอาบน้ำเร็วกว่าจุ
เจ้าอยู่เจ้าเจ้าอาบน้ำ ก็เลยว่าเอออาบน้ำแล้วบ่ไป เออโอเคโอเค
ว่าไงรอเหรอ โอ้ รอรอเออเดี๋ยวก็กลับแล้ว
ทำไม่เป็นเลย ข้าวไม่เป็นแบบ รอนั่นแหละ
เข้ามาโบสถ์เขาเนาะ มาโบสถ์ เราเดินฝั่งนู้นไหม
อันนี้วันนี้ละ
แต่งตัวก็บ่เดินขึ้นหน้า โอ้โหมีแต่ ระดับ
มันก็แต่งตัวเท่ว่ะนักบวชเขาไป
เปิดหมวกให้นกบิน
โดดออกมากระต่ายโดดออกมานกพิราบบินออกมาเลย
หยาบตึ๊บ <laughs> มันเอาลูกอะไรกันตัวทุ่มพลัง ปี 2 ปีแล้วนำเลยแบบเอาต่อกันเลย
มันลูกมันตันได้เข้าอู
นี่เด้กินบ่ล่ะ
กินบ่ ไป
เออพี่ขวัญกิน
ได้ได้หมูเรากินข้าวอยู่นะกินหมูจะได้
นี่เลยดิ เอาไม่ยังไม่ต้องปุ่มนู้นตัง นี่เลยต้องปุ่มนู้นตัง